อันนี้เป็นส่วนยางรุ่นแรกๆเลยบ่เนี่ยครับ
ครับครับรุ่นแรกปีสามสอง
เป็นโครงการอีสานเขียวว่ะ
ครับการอีสานเชียว
อันนี้เขาเอิ้นบ้านอย่างนะครับ
สงเปื่อยครับ
ส่งเปลือย
ครับเขตสงเปื่อย
ปลูกกันแรกๆนี้จากเจ้านะครับ
ปลูกที่แรกมันสี่สิบกว่าเจ้ามั้งครับสี่สิบ
สิ
ครับสี่สิบกว่า ส่วนนะ แต่มันเหลืออยู่ประมาณสัก สามสิบกว่านั่นแหละ
เหลือสามสิบกว่า
สามสิบกว่าส่วน
ตอนแรกๆนี่ปลูกคนละจากไรนะครับ
สิบไร่ครับ
สิบไร่
ครับ
แล้วตอนนั้นเอายางไปค่ายได้นะตอนคิดได้อะ
เมื่อกี้ขายกลุ่มไอ้เกษตรแน่ มองไหนไม่กุ้มก็ไปเมืองครับเมื่อกี้ขายยางแผ่นตอนนี้ยางขี่ขายทั่วไปแล้วครับเนี่ย
เดี๋ยวนะ
ก้อนครับ
ตอนปีสามสองนี่ก็ สามสองแล้วสิสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดเนาะได้กีดเนาะ
ครับ
ปีสามแปดนี่ราคายางตอนนั้นประมาณเท่าไหร่สามแปดสามเก้านะ
ยี่สิบกว่าบาทครับอย่างแผ่นนั่นน่ะยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดเป็นนอนขายยังแม่งนะครับ
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดหนึ่ง
ครับ
แล้วกำไรบ่ตอนนั้นพอมีกำไรบ่
โอ้มันก็พอมีอยู่ตัวนั้นมันอะไรมันก็บ่แพงนะครับมันก็พออยู่ได้มัน
อืม อืม
ค่าอะไรก็บ่แพงงานการกินเป็นปุ๋ยเป็น
แล้วมาปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนี้ อ่า ยางแผ่นนี้เท่าไหร่
อยู่นี่จังหวัดเลยเนี่ยมันซื้อกันบ่ผมว่าซื้อที่ยางชีกันนะส่วนมาก
ขี้บ่
ครับยี่สิบกว่าบาทยี่สิบเจ็ดยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดนี่นะครับประมูลกันอยู่เนี่ย
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
ครับ
แล้วพออยู่ได้บ่ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดเนี่ย
มันก็พออยู่ได้อยู่ครับคันมันมีอย่างอื่นนะครับระบบพอเพียงมันก็มีงวดรถงวดไร่ยังก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ
อืม พอได้กิน
ครับพอพออยู่พอกินอยู่
ครอบครัวหนึ่งนี่คิดว่าประมาณจากไรจังสิพอดี
สิบไร่ครับ
สิบไร่บ่
ครับครอบครัวนี่ไง
จากคนเอาคิดว่าจากคนซอยกันคิดเนี่ย
เอาหมายว่าครอบครัวนี่สองสามสามคนไป
สามคน
เออพ่อแม่ลูกนี่อยู่ได้ครับสิบไร่นี่
อยู่ได้ยังสบายสิบไร่
ครับ
ทีนี้ผมถามนิดนึงว่าอ่าใน ในส่วนสิบไร่เนี่ยเนาะเฮา
ครับ
เฮาพออยู่ได้
ครับ
เราคิดว่า จะให้รัฐบาลตอนนี้นี่เขาให้เขาซอยซอยในด้านใด
คันซอยราคาสินค้าพอได้เนี่ยมันก็ต้องเป็นปุ๋ยไปยังไปนะครับ ว่ามันก็ซอยได้แล้วซอยชดเชยแล้วอันนี้อยู่
ไร่ละสองพันกว่าบาทนะ
ครับสองพันสองพันห้า ก็เป็นเงินหนึ่งที่ได้ใช้หนี้ได้สินไปแล้วครับที่มีหนี้ไม่สิน
พอ โอ้พอได้ไซเนาะอันนั้นนะ
สะสม ครับ อันนี้พ่อได้ซื้ออยู่ซื้อกินหมุนเวียนได้อันนั้นหนี้สินที่ที่ยืมกู้มาลงทุนมาเรื่อยๆนี่แหละครับลูกเรียนแน่อะไรเรียนแน่
อืม ตอนปีสามสิบสองนี่ ต้นยางนี่ อ่าซื้อต้นเท่าไหร่หรือหรือได้ฟรี
อันบ่ฟรีครับฟรีเนี่ยของสกยเนี่ยครับ
สักคน
โครงการยาเขียวผ่านสกย
อ๋อได้ได้ฟรี
โครงการนี้ฟรีครับ
เราให้ค่าบำรุงไร่เท่าไหร่
ให้เป็นปุ๋ยครับ
ให้เป็นปุ๋ย
ครับ ปุ๋ยไม่อะไรอะไรผมก็คิดมาไม่ก็ได้ปุ๋ยนี่ก็ได้
แล้วเพิ่นคิดบ่ว่า มาปลูกแรกนี่ในจังหวัดเลยมันสิปลูกได้อะยางอะ
คิดว่าปลูกบ่ได้หรอกครับมันคนบ่บ่เอาใจใส่ปล่อยไฟไหม้แน่ปล่อยอันนี้เนี่ยที่ปลูกที่แรกวันหรอก
อืม
ซุ่มเสียหายไปสิบกว่าเจ้านะ
อืม
บ่คิดว่าสิบ่มีราคาคิดว่าสิ รัฐบาลรอให้ปลูกป่าไปจังซี่นะครับ
โอ้
ตะกี้
สมัยพลเอกชวลิต
เออสมัยครับชาวลิตครับ
อืม
เพราะว่ามันเป็นป่าเป็นดงเป็นอย่างนั้นมันถูกทำลายไปหลายไม้นะครับ
อืม แล้วลุงใหญ่มาอยู่ส่งเปลือยนี้ตั้งแต่ปีไหน
ปีสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดครับ
สองร้อยสิบเอ็ด
พศสองพันห้าร้อยพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด
บ้านก็มีมีบ่จักล่างวะ
อยู่สงเปื่อย นะครับ
มีบ่จักล่างเนาะตอนนั้น
โอ้บ่บ่บ่หลายครับประมาณห้าสิบกว่าหลังสงเปื่อยนะครับ
ส่งเปลือยเลยบ่
ครับ
มาจากจังหวัดไหนลุงอ่ะ
จังหวัดขอนแก่นครับ
อ๋อ พอรัฐบาลสนับสนุนให้ปลูกยางก็ปลูกกันแต่บ่รู้ว่าอนาคตสิเป็นจังได
ครับปลูกครับ ครับ
อืม
เพิ่นมาเสนอให้ปลูกกับปลูกบ่มีทางเลี่ยงทางอื่นอะไรครับไม่เห็นต้นหยังบ่บ่มีมีแต่พืชล้มลุกเป็นข้าวโพดเป็นมันจังซี่มันก็บ่บ่คงที่นะครับ
อืม อืม อืมอืม มาคิดถึงมื้อนี้เนี่ยอ่า ขายยางขี้เนี่ยพอพอพออยู่ได้เนาะถ้าเฮ็ดเอง
ครับพอจะได้ครับเลี้ยงครอบครัวได้
แต่ถ้าจ้างนี่ เบิด
บ่ บ่บ่บ่เหลือแล้วครับจ้างเพราะว่าแบ่งครึ่งกัน
บ่เหลือ บ่เหลือ อืม
แบ่งครึ่งกันเลยผมบ่บ่เหลือ
ตั้งแต่ระยะปีสามสองมาเนี่ยจนมาฮอดปีห้าเจ็ดเนี่ย คิดว่า ช่วงไหนที่ดีที่สุด ช่วงปีไหน
เอ๊ะปีอย่างไรราคาหกสิบกว่าบาทผม เอาเอาแบบ ผู้นำดีกว่าผมผมเพราะทักษิณนะครับ
เออเออเออ เออตอนทักษิณเนาะ
ครับทักษิณนายกครับ
อืมขายดีจังบ่นั่นน่ะ
ปีนี้ หกสิบกว่าบาทเจ็ดสิบบาทชียางนะครับเนี่ย